สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็ทำการทดสอบการสร้างเสียงจาก YouTube Chat นะครับ ถ้าสมมติว่ามีคนเข้ามาส่ง message ที่ YouTube Chat นะครับ ผมยกตัวอย่างผมเองนะ ผมส่ง Hello เข้ามา
Hello bangsaenAI Studio.
ตัวบอทของเราเนี่ยนะก็จะทักทาย User ก็คือชื่อผมใช่ไหมเป็นชื่อช่องที่ผมตั้งชื่อช่องแบบนี้นะ มันก็จะทักทายเป็น user เข้า มา
Hello Nightbot.
และถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามานะ อันนี้คือสมมติว่าเป็น Nightbot นะ Nightbot ที่เราตั้งไว้เข้ามา มันก็จะส่งเสียงต่อ Hello Nightbot นะเวลาที่ใครเข้ามา มันก็จะเป็น action แรกแล้วที่เราสามารถทำการทักทายคนที่เข้ามาในช่องแชทของเราได้ แล้วก็ผมก็จะได้ยินด้วยนะ มันก็จะแปลงข้อความออกมาเป็นเสียง อันนี้ก็จะเป็น step แรกของเรานะที่เรามีการพัฒนาขึ้นมา และเดี๋ยวมาติดตามต่อครับว่าการทดสอบของเราเนี่ยมันจะมีความตื่นเต้น ในการใช้ AI เข้ามาที่ช่องแชทได้อย่างไร